สวัสดีครับ ช่อง Tonyang Channel ครับ วันนี้ขึ้นมาช่องเขาขาดนะครับ ไปดูกันเลยครับพี่น้องว่าเป็นยังไงบรรยากาศสวยๆครับ ครับผม ขึ้นมาทางภูครับ นะครับ ใหญ่แล้วครับ เต็มครับ เป็นตาจานครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง เต็มครับมีเบิดซุอย่างครับอยู่นี่ ไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวพายางเข้าไปเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดครับพี่น้อง นะครับ อืม หินพิลึกครับหิน หินหักหินแน่ครับพี่น้อง หิน หินโพดโพครับหิน หินหลายคักหลายแน่ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับป๊าดโธ่โอ้ว่าสิขึ้นไปเทิงเห็นหิน งามงามพี่น้อง งามหลายครับ ขี่ขึ้นมาว่ามันรถสิขึ้นบ่ได้ครับ ชันหลายครับทางครับ หนทางมีแต่แนวชันครับมื้อนี้ อืม หินล้วนๆนะครับนี่ อืมขึ้นไปฮอดพู้นครับ สร้างได้จั่งใดครับเฮ็ดหนทางขึ้นมาได้จั่งใดครับ บรรยากาศครับพี่น้อง หาหม้องย่างกันดูครับทีนี้ เป็นตาย้านครับอันตรายครับนี่ ระวังเหยียบยางผ่าครับแถวนี้ ฝนตกแซงมื่นนะครับนี่ อืม นะครับ วิว วิวสวยๆพี่น้อง วิวสวยๆมื้อนี้ วิวงามอีหลีครับ อ๋อเห็นอยู่ไกลๆเนาะขี่รถขึ้นมาป๊าดอยู่เทิง สันภูเลยพี่น้อง อยู่เทิงหลังภูเป๊ะครับ ทางขึ้นครับ ทางข้ามเขาครับ แบบผู้คนก็มาหลายครับข้าม ข้ามไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็มีหลายครับ อืม ในบรรยากาศนะครับพี่น้อง บ่ธรรมดาครับมัน ทางก็ยากชันคักครับ อืม ครับผม อืม ใหญ่ครับวัดนี้ ใหญ่ครับใหญ่ เอานะครับ อืม ย่างกันมาพี่น้อง พาย่างครับ ว่าเป็นจั่งใดครับ แต่ละหม้องแต่ละที่ครับ วิวสวยครับวิวสวยพี่น้อง วิวสวยครับ วิวบ่สวยบ่พามาเบิ่งครับ ได้วิวขนาดครับ บรรยากาศวิวครับ บรรยากาศสวยๆกัน อ่าดู บรรยากาศงามๆครับ ทางฝนตกครับฝนตก นะครับ บ่ธรรมดาครับเจ้านี่ ทางขึ้นมาครับทาง ทางที่ผมขึ้นมาครับ สั้นครับพี่น้อง ทางหัน ต้องใส่เกียร์ต่ำด้วยครับ ใส่เกียร์ต่ำครับ เหยียบขึ้นมาแล้วก็มันหักศอกด้วยครับ หักศอกปุ๊บก็ เหยียบอีกครับกันรถรถเร่งบ่ขึ้นแน่นบ่ขึ้นบ่ได้เลยครับ ของทางหักศอกพอดีครับ พระประธานครับนี่ องค์ใหญ่ครับ อืมได้บรรยากาศครับพี่น้อง เย็นดีครับ นะครับเบิ่งรอบๆครับรอบๆรอบๆอืม วิวสวยๆงามๆครับ นี่ครับ ขามมาพี่ครับ บรรยากาศสวยๆครับ ลงไปว่าได้มันตามหนาผาได้ครับนี่ เป็นผาเป็นอะไรครับ นะครับ บรรยากาศฝนตกพี่น้องสวยครับงามครับ งามงามครับ ตกมาทางนี้บ่บ่รู้เนาะครับ มีแต่ภูเขามีแต่นี่ครับบรรยากาศสวยครับ ถ่ายยาวๆเลยพี่น้อง เมื่อนี้ พาถ่ายเบิ่งยาวๆครับว่าเป็นจั่งใดอยู่แบบใดครับ สร้างได้จั่งใด ผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างนี่แล้วครับ รถกำลังขึ้นมาครับ แต่เกียร์บ่แรง รถบ่แรงขึ้นบ่ได้ครับนี่ บรรยากาศนะพี่น้อง อืม มาดูประมาณ หนองบัวลำภูนะ อืม ในบรรยากาศนะครับฝนก็สิตก อากาศก็ดีครับเย็นดีครับนี่ อากาศเย็นดีครับ บ้านคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับข้างล่างเต็มนะครับ นะครับ ธุรกิจของไผของมันนะครับแต่ละหม้องแต่ละที่ครับ แต่ละคนเฮ็ดบ่คือกันครับ บ่ธรรมดาครับนี่ ได้บรรยากาศครับพี่น้อง ว่าเป็นจั่งใดครับ บรรยากาศมื้อนี้ อื้อหือผมบ่กล้าฮอดย่างอยู่ครับ ย่างย่างบ่ถนัดปานใดครับ อันตรายครับนี่ ถ้าบางลงลงไปนี่แม่นเลยครับนี่ หน้าผาเลยครับ เขาเอิ้นว่าหน้าผาพี่น้อง อืม หน้าผาเลยครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นหม้องสถานที่แม่งหนึ่ง หม้องฝั่งทางหนึ่งเนาะครับนี่ผู้ใดย่างข้ามไปทางนั้นครับ เป็นแนวกั้นอยู่หั้นครับ แนวกั้นอยู่หั้น อ้าโธ่ สิย่างข้าม ลงไปฟากทางพู้นเนาะเดินป่าครับทางนั้นครับ เดินไปทางนั้นเนาะ อืมบรรยากาศหน้าฝนครับพู้นครับ ฝนคักฝนแหน่นะครับนี่ อืมได้บรรยากาศแล้วครับ ไปเบิ่งกันเลยครับไปเบิ่งกันเลยยาวๆครับมื้อนี้ ลุยอย่างเดียวครับมื้อนี้ มันเป็นจั่งใดครับ เบิ่งเลยครับนี่ อืม ได้บรรยากาศครับ อากาศก็เย็นครับมื้อนี้ ผู้ถ่ายก็ถ่ายผู้หั้นอยู่ อืมบรรยากาศดีครับ นะครับ อ้าโธ่ ธรรมดาครับแถวนี้ มีฮอดไก่ครับ ไก่ครับ มีเบิดซุอย่างครับอยู่นี่ อืม สุดยอดพี่น้องสุดยอด สุดยอดครับ ว่าเป็นจั่งใด ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ บรรยากาศดีบ่ ไปทางใดแหน่ครับ อืม หนทางนะครับ ทางย่างหน้าผาเด้อครับนี่บ่ใช่ทาง ย่างธรรมดาเด้อ หน้าผาครับหน้าผามื้อนี้ครับ อืมบรรยากาศดีครับ บรรยากาศสวยๆงามๆครับมื้อนี้ อืม นะครับ บ่เคยมาก็ได้มาพี่น้อง บ่เคยมาเด้อครับลมก็พัดครับ ฝนก็สิตกเพราะฝนนำ มื้อนี้ ลงก่อนฝนนั่นลงเม็ดอยู่ครับ อันตราย อันตราย ลมแรงครับลมแรงแรงมากเลยครับ แต่ใบไม้ก็รู้ครับนี่ ของแท้ครับลม ลมใหญ่ครับ สวยอีหลีเด้อครับนี่งามอีหลีครับ ใหญ่ครับผม อืม นี่ครับนี่เนี่ยครับ บรรยากาศครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เพิ่นมามื้อนี้ อากาศดีคักครับ อืมครับ ฝนก็สิตกบ่ฝน บรรยากาศ ทางฝั่งในทางหนึ่งครับ ทางหนึ่งก็ฝนออกตกอ้อมข้างอ้อมแก้วอยู่ครับ ฝนก็เดิม เห็นแล้วครับ หินเป็นจั่งซี้เลยครับ อืมบ่ธรรมดาครับ อ่า ทางนะครับ ย่างไปเรื่อยๆครับ ย่างมาเรื่อยๆบรรยากาศเย็นนะหม้องนี้โอ้อากาศเย็นครับ ลมก็พัดแรงครับ บรรยากาศนี่บ่ว่าแล้วครับเนี่ย อุดม ย่างมาพาย่างมาว่าเป็นจั่งใดครับทางเส้นทางนี้ครับ เส้นทางนี้เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ว่าสิอุดมสมบูรณ์ส่ำใดไปแบบใด อยู่จั่งใดครับ อืม บรรยากาศดีครับ บ่เคยพบเคยพ้อ ทางใต้ก็เป็นหน้าผาเป็นตาย้านครับ ไปใกล้บ่ได้ครับทางใต้ครับ ลมก็พัดแรงครับ นั่นนะครับ อู้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง จนสะบั้น ลมแรงครับลมแรง แรงครับครับ ฝนก็สิตกครับ อืมบรรยากาศสวยๆงามๆครับ นะครับ บ่ธรรมดาเด้อครับหม้องนี้ ตรงนี้ไม่ธรรมดาครับตรงนี้ อืม นะงอกได้จั่งใดอยู่ได้จั่งใดครับเบิ่งนะครับ บ่ธรรมดาครับนี่ ข้างใต้ก็เป็นหน้าผานะครับข้างใต้ครับ แท้ลงไปไม่ได้แล้ว มา หน่วยหยังครับนี่ ญ้อบ่ครับ มาหยังครับนี่ อ๋อ มันก็บ่รู้คือกันนะคือต้นญ้อเนี่ยครับแม่นหรือบ่แม่นครับ อืม ในบรรยากาศครับ อืม สวยๆงามๆครับพี่น้อง ทางเทิงนี่ก็โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาแบบนี้ไม่ธรรมดาครับ นะครับ นี่ก็ย่างกันมาเรื่อยๆครับ สุดยอดเลยครับนี่ อืม แบบอลังการเลยครับผม อือ โอ้สวยๆครับพี่น้องนะครับ สวยงามครับครับ อืม ของแท้ครับของแท้มองนี่ อืมบ่ได้ธรรมดาครับ ก็เป็นอีกลูกหนึ่งครับ ฝั่งทางหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ย่างได้ครับ แต่ว่าระวัง ระวังอย่างเดียวครับ อืม บ่ธรรมดาเลยครับแถวนี้ครับ ว่ามัน เส้นทางในขามภูเนาะครับ ขามภูอีกฝั่งข้างหนึ่งเลยครับนี่ ลัดขามมา ทางใต้ก็เป็นหมู่บ้านครับ อีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นมะยมมะแยมมะยมมะแยมอยู่ครับ นะครับ อืม บ่ธรรมดาครับ บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับ นี่ก็พาย่างไปอีกครับ อืม นะครับ เราจะขึ้นไปไหว้พระครับ ขึ้นไปไหว้ก่อนครับ แถบนี้ โอ้ใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่หลายครับ มันทางลงนะครับ ทางลงก็เหยียบลงมาค่อยๆลงมาแล้วครับ อันตรายครับพี่น้อง แถวนี้อันตรายครับ ต้องระวังไว้ดีๆครับ ทาง ทางขึ้นมาครับ ทางขึ้นมา เป็นยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้มันเสียวมากเลยครับ ตะขี่รถขึ้นมายังสุดยอดแล้วครับเนี่ย ถอดรองเท้าก่อนครับ เดิน รอบๆกันนะ อืม น้ำอบหอมครับ บริเวณวัดครับ ถึงภูเลยครับนี่ แบบบรรยากาศ โคตร เงียบ แถวนี้ครับ อืม ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ครับ ยอมรับว่าใหญ่ครับ ถ้า เบิ่งฐานก็รู้แล้วครับนี่ เอาละ ผมอยู่ข้างหลังนี่ครับนี่ ช็อตหน้าครับโอ้ยมาว่าแต่ข้างหน้านี่งามครับ แค่ข้างหลังนะครับเนี่ย นะครับ มองคุณก็จะเป็น หลวงตามหาบัวครับ เจดีย์ครับ ฝากผู้อีกฝากผู้หนึ่งครับนะครับ จะได้น้อยอยู่นะครับ สีน้อยๆอยู่นะครับ นะครับ ฝากผู้ทางหันนะครับ ใหญ่ครับใหญ่ ขี่ขึ้นมาแล้วครับของห้างหันก็ได้เป็นแต่ คือกันในเราหนทาง ได้บรรยากาศครับ อืม ข้างนอก ข้างนอกก็สุดยอดแล้วครับนี่ บ่ธรรมดาครับข้างนอก ครับ มากราบพระ โอ้ระดับฝนครับฝน สิเมื่อก่อนฝนอยู่ดอกครับ ฝนก็สิมาครับพี่น้อง อืมได้บรรยากาศครับฝนอยู่ที่มา ฝนดีครับ ฝน ฝน ฝนอย่างเดียวครับ มื้อนี้ เราไม่กลัวฝนครับ เราไม่กลัวฝน ก็เป็นหม้องลานจอดรถครับ ครับผม พี่น้องนี่ก็เป็นทางลงครับ ทางลงครับทางลง เป็นยังไงครับทางลง อืม ได้บรรยากาศครับ ก็เป็นทางขึ้น กลับมาครับกลับมา แล้วเราจะลงไป หาดอกไม้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ช่อง Tonyang Channel ด้วยครับผม สวัสดีครับ